ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พามาทำสกิลพุ่งแล้วฟันนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ฟันดาบรัวๆนะครับ ใครที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะโดนทั้งหมดนะครับ เหมาะกับเอาไปใส่ตัวละครที่เป็นพวกนักดาบนะครับ ที่มีหลายๆ ดาบก็จะฟันโดนหลายๆตัว ก็เหมือนเดิมนะครับสคริปต์อยู่ในลิงก์ใน description ข้างล่างใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ ที่ต้องการเอาสคริปต์ไปใช้โดยที่ ไม่อยากจะแก้ไขอะไรเลยนะครับ ตัวสคริปต์ต้องใช้กับ Model ที่ผมทำนะครับ ซึ่งผมได้อัปโหลดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งตัว ไอ ดี ของตัว Model ไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่อยากเอาไปใช้กับ Model ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องสคริปต์ให้นะครับ ว่าต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับ Model ของตัวเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะใช้ทั้งหมดสอง Animation นะครับ เรามี Dash Animation ที่เป็นการพุ่งเข้าไปนะ แล้วอีกอันนะครับก็เป็น Animation แบบฟันรัวๆนะครับ โดยใช้ทั้งสามดาบนะครับในการฟันสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเคยทำ Roblox นะครับ ยังไม่รู้ว่าต้องวางสคริปต์ไว้ตรงไหนนะครับ หลังจากที่เราไปหน้าที่ Pastebin จากลิงก์ที่ผมให้ไว้ในใต้ description นะครับ ก็คือลากไปล่างสุดแล้วครับ แล้วก็ไปที่ตัว raw data นะครับ แล้วก็ไปกด copy icon นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม local script นะครับ ไว้ข้างใต้ตัว starter character script แล้วก็เอาสคริปต์ที่ copy มานะครับ วางใส่เข้าไปเลยนะครับ จะอธิบายการใช้สคริปต์บางส่วนนะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ของตัว dash นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ไอ ดี ของตัว ฟันรัวๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเอาไปเปลี่ยนใช้กับ Model ของตัวเองนะครับ ก็คืออันนี้เป็นชื่อของดาบนะครับ เป็น Model ของดาบ เราจะเห็นว่ามีดาบสามชิ้นนะครับ ก็คือชื่อก็คือต้อง match กันนะครับ เราก็เอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อดาบของเรานะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นการเช็คว่าดาบเราฟันโดนใครหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดฟันโดนก็คือ ถ้าเป็น ต้องเป็นตัวละครที่เป็นหุ่นเอ่อเป็นเป็นตัวคนนะครับ ถ้าฟันแล้วก็จะ ทำการเอ่อลด ค่าพลังนะครับ ก็คือลดเท่าไหร่ก็คือให้แก้ตัวแปรนี้นะครับ อันนี้เป็นดาบ ดาบขวา ดาบมือขวา และอันนี้เป็นดาบที่ปากนะครับ ส่วนอันนี้เป็นดาบซ้ายนะครับ ก็ฟันโดนก็ ลด พลังชีวิตนะครับของตัวที่ฟันโดน ส่วนตรงนี้เป็นตัว dash นะครับ ก็คือเราอยากจะให้ตัว dash เนี่ยพุ่งไปเร็วแค่ไหนครับ แล้วก็แก้ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมตั้งไว้ก็คือประมาณ หนึ่งแสนนะครับ ก็คือต้องเป็นค่าลบนะครับ ถ้าเกิดเป็นค่าบวกเนี่ยมันจะพุ่งถอยหลังนะครับ ก็ให้มาแก้ตัวแปรนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้พุ่งแรงก็ใส่เลขให้สูงไว้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้พุ่งน้อยหน่อยก็ใส่เลขน้อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเรากด dash บนพื้นผิวที่ต่างกันก็คือตัวความเร็วก็จะต่างกันนะครับ ถ้าเกิด dash บนพื้นทรายก็จะได้ความเร็วน้อยนะครับ ต่างกับ dash บนพื้นพลาสติกหรือว่าบนหญ้านะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการเล่นตัว Animation Dash นะครับ แล้วก็แล้วก็ delay ไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ ใครอยากให้ dash ไกลๆนานๆหน่อยก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นก็เป็นเล่น Animation ฟันรัวๆนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ฟังจนจบ ยังไงถูกใจก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อรอคลิปต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ